เต็มค่ะ
เขายิ่งว่าลิเกแก่อยู่วันนี้
อย่าแคร์สื่อ
ผัว ผิดเวลา มันน่าสังเกตหรือจะเกิดเหตุกระมัง เสร็จภารกิจ แล้วยังไม่กลับ หรือว่ามันแอบไปลับลับล่อล่อ ทนอกใจดวงแก้ว แล้วละก็ วันนี้แม่จะล่อไม่ยัง ดูสิ
พบกับพรกร
พรเทพรีบบึง
ดูสิ
มาถึงบ้าน
ลูกอ่อนมันยังไม่กลับ
เปลี่ยนกันกับหลานน้องบิ๊ก รับบทคุณอา ฉากนี้ วันนี้จะมาพลิก เบื้องหลัง ลำดวนจ้า ลำดวนจ้า นี่เมียหลบหน้า อยู่ที่ไหน
ลำดวนลำดวนจ๋า นี่ แสดงว่าเราเอวบางร่างเล็กมากเลย
มองไม่เห็นหรือว่าพี่บัง
สงสัยจะต้องเบิกเป็นคนแรกแล้ว
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้สองศิลปินด้านหน้าเวทีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ลำดวนจ้า ลำดวนจ้า นี่เมียหลบหน้า อยู่ไหน
มันร้องเรียกหานะแต่มันวิ่งเข้าหาเงินก่อน
แม่พูดหัว เดี๋ยวนะ ดวนจ๋าเดี๋ยวนะจ๊ะ
ไม่ค่อยงกเท่าไหร่
ขอบคุณนะครับสำหรับสำหรับ
ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมาก
เมตตานะครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับสองศิลปินด้านหน้าเวทีค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มาเที่ยวในสถานถิ่นที่ณวัดท่าการ้องวันนี้
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ที่พบแต่สิ่งที่ดี ทุกอย่าง ลำดวนเดี๋ยวลำดวนจ๋า
จ้า
ตำรวจเก็บดอกแชร์อยู่แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรพ่อมึง แม่ เรากำลังหาค่าแชร์อยู่
ขอบคุณ
ช่วยกันทำมาหากินไว้เถอะพ่อมึงเอ้ย
ค่ะ
เดือนหน้างานน้อย
โถน้อยจะบวชเมื่อไหร่แล้วพี่ก็น้อย
ฟังจากเสียงก็รู้แล้ว
ขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณพี่สาว พ่อแม่ชาวตาสามเจ็ด
ขอบคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้นะครับ
บาท 50 ตังค์
สักครู่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พรเทพดวงแก้วเดินกันให้ขวักไขว่เลย
ขอบพระคุณคณะ ศิลปิน จากสะพานหิน ก็มาหา ด้วยไมตรี ที่เมตตา ท่านนั้นได้มาปลูกฝัง
ขอบคุณค่ะ
ชมรมลิเกภาคเหนือ น้ำใจ ล้นเหลือวันนี้ และศิลปินภาคกลาง มาสร้างหน้าเวที ขอให้โชคดีชื่อดัง
เชิญเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยสูงนะครับ
ทางนู้นได้เลย
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตา นะครับสาธุครับ
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
เดี๋ยว ช่วงดึกๆมาชมผาภูมิอะไรน่าจะอบอุ่น
นายดวงแก้วพระเอกพรเทพค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่รักชาวสลิโกชาวระยองทุกท่านเลยนะครับ ขออนุญาตแวะหนึ่งนะครับ
แหมเห็นสาวๆไม่ได้ action ใช่ไหม
ขอแอคไว้ก่อน
ขอบคุณนะครับ
สาธุนะครับ
เดี๋ยวพบกับศิลปินวัยรุ่นอีกหลายชีวิตด้วยกันครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่ชาววัดทรงเสวย
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ นะครับข้าแก่สดีพันข้าวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เอาคุณดวงแก้วหมดแล้วเหรอคะ
ฮะ
ตายแล้ว
นิดนึงนะครับแวบหนึ่งแวบหนึ่ง
สงสัยอยู่รอบนอกเข้ามาไม่ถึง
อยู่ล็อกนอกเข้ามาไม่ถึงใช่ไหมคะ
พ่อยกไม่มาเลยอ่ะมนรักอ่ะ
ขอบคุณห้างทองเป็นทองหนึ่งทางบางปะหันนะครับและห้างทองไม่ก็มีเลขจังหวัดสิงห์บุรี
มีเสียงวีดด้วย
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพรัก
พ่อยกชื่ออะไรนะคะ
มนรัก
ชาววัดทองทุกท่าน
คุณมนรัก
ขออนุญาตแวบหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับเดินเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางนี้นิดหนึ่งนะครับ
โอ้ยมีประหลาดประลา
ขอบคุณพี่ชายพี่จ๋าชาวสมุทรปราการนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
แม่ชาวบางจากใจ
ขอบคุณมาก
ยกมือกวักมือได้เลยนะคะ
ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
คุณแม่มาก
นะคะทุกท่านนะคะที่
ค่ะ
สละเวลาแล้วก็ซื้อบัตร
ขอบคุณครับ
เข้ามาชมการแสดงวันนี้
ที่สำคัญยอมตากฝนด้วยเนาะ
นะคะ ยอมตากฝนอย่างนี้ถึงจะรักกันจริงนะคะ
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ค่าบัตรนะคะไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
เราไว้เป็นกองทุน
กองทุน
กับลิเกที่ยากไร้
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะ
ก็คงจะปีหนึ่งก็จะจัดกันครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะยากนะคะที่ศิลปินจะมารวมกันขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะทางนี้อีกทางนี้อีกทางนี้อีก
ทีนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะครับขอ
ค่ะพบศิลปินมากมายนะคะ
นะคะ ค่ะ
สอนรามน้ำเพชรเอกพรเทพเอกดวงแก้วผาภูมิจันตรามิตรชัยปนัดดา เยอะแยะมากมายเลยค่ะนพรัตน์ไม้หอมน้องนายเคียงฟ้านะคะ
นพรัตน์ไม้หอม รู้สึกว่าจะแสดงกันตอนกลางวัน
คุณพี่ชายชาวภูมิพลนะครับ
ค่ะพระเอกกวางขาวเยอะแยะเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนิดนึงนะครับขอประทานอภัยนะครับขอบคุณคุณแม่ชาวสระบุรีชาวอุทัย
ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เวลาไปสักครู่ครับขอบคุณครับ
คุณพี่สาวชาวทางหลวง